สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่จะพาทุกคนนะคะมาที่สถานที่ที่หนึ่งค่ะ เรียกว่า Genbrugsplads นะคะ ค่ะ แล้วที่นี่นะคะก็คือที่ทิ้งขยะของคนเดนมาร์กนั่นเองค่ะทุกคน ค่ะสำหรับรัฐบาลเดนมาร์กนะคะ ก็จะจัดสถานที่แบบนี้นะคะ ไว้ให้กับประชาชนนะคะ เพื่อที่จะนำขยะมาทิ้งนะคะ ค่ะโดยปกตินะคะ ขยะในครัวเรือนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ มาเก็บขยะที่บ้านเหมือนกันนะคะ เป็นรถเก็บขยะทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ว่าการที่จะมาทิ้งขยะบริเวณนี้นะคะ ก็จะนำขยะพวกที่มีปริมาณมากๆนะคะ หรือว่าขยะจากสวนนะคะ ขยะจากในบ้านเราที่เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าปริมาณเยอะๆนะคะ คือเขาก็จะเอามาทิ้งตรงนี้นะคะ ที่มีตู้คอนเทนเนอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีป้ายบอกนะคะว่าเป็นขยะชนิดไหนบ้างนะคะ ควรจะทิ้งตรงไหนนะคะ ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะค่ะ คุณแม่ก็พาทุกคนมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นร้านค้าสินค้ามือสองค่ะ สินค้าพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่เขานำมาบริจาคค่ะ ซึ่งมันยังใช้ได้อยู่นะคะ ทุกคนก็จะนำมาบริจาคต่อไปนะคะ แล้วก็ทางรัฐเนี่ยก็นำมาจำหน่ายให้คนอีกค่ะ แล้วก็นำเงินเข้ารัฐเพื่อมาบริหารประเทศต่อนั่นเองนะคะ
เอ๊ะ
ค่ะ ทองเอกก็ยิ้มร่าเลยนะคะ เจอของเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ก็เล่นไปเล่นมานะคะ ก็ไม่ซื้อก็มีนะคะ บางครั้งนะคะ ก็คุณแม่ก็ไม่ซื้อให้ทองเอกเหมือนกันนะคะ บางครั้งเพราะว่าคือซื้อไปเยอะแล้วค่ะทุกคนมันเต็มบ้านไปหมดนะคะ แล้วก็บางทีทองเอกเขาก็เล่นเสร็จเขาก็เบื่อค่ะทุกคนเขาก็ไม่อยากได้ค่ะ เขาก็กลับบ้านไปเฉยๆมือเปล่าก็มีค่ะ ค่ะของเล่นก็มีทั้งของเล่นที่เล่นข้างนอกนะคะ แล้วก็มีของเล่นข้างในนะคะ อันนี้ก็พาทองเอกเข้ามาข้างในค่ะ ก็จะละลานตากับของเล่นอีกแล้วค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ที่บอกว่าเล่นไปเล่นมาก็เบื่อค่ะ ก็กลับบ้านมือเปล่า แต่ส่วนมากคุณแม่ก็จะซื้อให้ค่ะชิ้น2ชิ้นนะคะ
สิ
สินค้าของเล่นทุกชิ้นนะคะ ก็มีคุณภาพแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แล้วก็จะมี EP ต่อจากคลิปนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นคลิปต่อกันนะคะ ไว้ติดตาม EP 2 นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ